ล่าสุดมีการวิเคราะห์จากรายงานของผู้เชี่ยวชาญที่ประเมินว่ากองทัพรัฐบาลทหารเมียนมานั้นสูญเสียการควบคุมดินแดนจำนวนมากแล้วนะครับสวนทางกับการเคลื่อนไหวของฝ่ายต่อต้านที่มีความเข้มแข็งมากขึ้นเรื่อยๆตามการรายงานของรอยเตอร์ครับ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานข้อมูลการวิเคราะห์จากกลุ่ม Special Advisory Council for Myanmar หรือ SAC-M องค์กรผู้เชี่ยวชาญอิสระนานาชาติที่สนับสนุนการเรียกร้องประชาธิปไตยในเมียนมาที่ประเมินว่ารัฐบาลทหารกรุงเนปิดอร์สูญเสียการควบคุมอย่างสมบูรณ์ในพื้นที่เมืองราว 86% ทั่วประเทศอันเป็นที่อยู่อาศัยของประชากร 67% จากที่มีทั้งหมดทั่วประเทศ 55 ล้านคนครับ SAC-M ระบุในรายงานว่ารัฐบาลทหารไม่ได้ควบคุมดินแดนของเมียนมามากเพียงพอที่จะคงไว้ซึ่งการดำเนินหน้าที่หลักของรัฐได้และรัฐบาลทหารได้ละทิ้งดินแดนที่มีนัยสำคัญและถูกบีบให้อยู่ในสถานะตั้งรับในหลายส่วนของประเทศที่ยังมีกำลังตั้งอยู่ ด้านโฆษกรัฐบาลทหารเมียนมาไม่ตอบรับคำขอความเห็นจากรอยเตอร์นะครับ อีกด้านหนึ่งครับองค์กรคลังสมองไม่แสวงผลกำไรที่ชื่อว่า Crisis Group ระบุในรายงานว่ากองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์ที่มีชัยชนะในปฏิบัติการทางทหารทั้งหลายเหล่านี้กำลังเสริมสร้างการควบคุมพื้นที่บ้านเกิดของตนที่ขยายใหญ่ขึ้นโดยมีหลายกลุ่มที่กำลังอยู่บนหนทางการตั้งมลรัฐอิสระขึ้นมาเองครับ Crisis Group วิเคราะห์ว่าแม้ผู้นำรัฐบาลทหารพลเอกอาวุโสมินอองไลจะกระชับการบังคับบัญชาในระดับสูงเอาไว้กับผู้ที่จงรักภักดีแต่ว่าการพ่ายแพ้ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็อาจทำให้ชนชั้นนำในกรุงเนปิดอร์มีความคลางแคลงใจกับผู้นำทหารรายนี้มากขึ้นซึ่งอาจจะไม่ถึงขั้นนำเขาออกจากตำแหน่งได้แต่ว่าประเมินจากระดับความไม่พอใจก็อาจจะต้องเจอกับแผนการในการที่จะกำจัดเขานะครับ โดยรายงานจากทั้ง SAC-M และ Crisis Group มีข้อเสนอแนะไปยังประชาคมนานาชาติว่าควรพิจารณาถึงการขยายเข้าไปมีความสัมพันธ์กับกลุ่มต่อต้านต่างๆมากขึ้นเมื่อประเมินจากอำนาจการควบคุมและการบริหารดินแดนในเมียนมาจำนวนมากรวมถึงพื้นที่ชายแดนแทบทั้งหมดด้วยครับคุณณัฐพล